สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับพอกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้องเสาร์วันที่สิบหกนะครับ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้มื้อเลขออกเนาะพี่น้อง ผู้ใดได้ตัวดีก็บอกในเด้อ เปิดคลิปอยู่ตลาดปากเซ่ครับพี่น้องตลาดเช้าเนาะ ป้าดเป็ดไก่พี่น้อง สดๆเลย เขาเจ้าขายเป็ดขายไก่กันจังสี่ได้พี่น้องทาง ถ้าเป็นสดๆเนาะ สิขายแบบจีนแบบเวียดนามนะครับพี่น้องอยู่ไทยก็เห็นยากอยู่ถามว่าไปซื้อนำบ้านเนาะ ถ้าขายแบบนี้ เขาเจ้าสิซื้อแบบว่า แบบบ่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสั่งโลบ่ เขาเจ้าสิว่าเป็นโตเป็นโตไปโลดพี่น้อง ส่วนมากเด้ เขาเจ้าจับเอิกมันแล้วก็เขาเจ้าก็สิว่าเป็น ว่าเป็นกีบเป็นกีบไปโลดนะ ลุงซื้อหยัง
เดี๋ยวไปให้
อ๋อ
เห็นเห็นลูกน้อยอยู่ในหาสิบคนเรา
ขนมจีน จีนกล้วยจีนมัน กับปาท่องโก๋ ถ้าลุงกับป้ามาย่างตลาดเช้าครับพี่น้อง ตลาดเช้าปากเซนะครับ บรรยากาศก็สิคือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง
ลูกห้าก็ได้สิบปลายปีเกิดสิบปลายมือ
ลูกยังแดงๆอยู่ ป้ากับลุงเพิ่นซื้อขนมให้ แม่ลูกอ่อนครับพี่น้อง มันก็ได้สิบปลายปีขึ้นมา โอ้ยสิบปลายมื้อ นั่นเด้ลุง เนี่ย <coughs> ตลาดเช้าคนก็สิหลายประมาณนี้ครับพี่น้องตลาดเช้าปากเซ ป้าเพิ่นสิมาซื้อ แหนมไปฝากพี่น้องเพิ่น
นี่ป้า มื้อนี้อยากจะเมื่อเลยบ่ มาแต่เช้าบ่
สองสี่หก เหมาเลยบ่ป้า โอ้
ปลาปลานุ่นปลาปลานุ่นปลาชื่อนุ่น ดูข่อยบ่ เมาให้ ข่อยเห็นข่อยเห็นเจ้ายีแค่เวลาข่อยก็มาซื้อนำเจ้า
แล้วมามาแตะไก่ด้วยเนี่ย สองแสนเก้าสิบหก เกือบสามแสนเนาะ
ลุงแม็กก็มาอยู่บ่
สองแสน ลุงแม็ก
เออ
ลุงแม็ก
ลุงแม็ก
พออย่างเงี้ยตลาดตะลี่
ขอทงหน่อยสองถุงได้บ่สิแบ่งให้เพิ่น
ปะเดี๋ยว ป้ากับลุงเพิ่นสิลงไปจำปาสักพี่น้อง ไปยามพี่น้องเพิ่นเนาะนอน อยู่แถววัดภูพุ่นล่ะพี่น้องเมืองจำปาสักเมืองเก่านะครับ จักมือจังสิขึ้นมาเซอีกนะครับ ย่างไปป้าสิเบิ่งหยัง โอ้ยวังหันบ่ได้เซ็ตกล้องให้น้องกล้องเป็นมั่วๆ บาดเมื่อผมสิมาซื้อปลาน่ะเมื่อเมื่อให้แม่ก็เมื่อก้อยให้แม่กินเนาะ อยากได้ที่สุดก็คือใบบักไห้อะครับพี่น้อง ใบบักไห้ใบผักไห้ไป ไปพันเนาะ ไปพันกับก้อยปลา ก้อยปลาอีกำเนี่ยพี่น้องมันเข้ากันแห้งอะ เข้ากันสุดล่ะ ใบผักไห้กับก้อยปลาเนาะ ตลาดเช้าก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้อง หัวหอย หัวหอยได้อพี่น้อง นี่ปลากระเตาพี่น้อง เอาไปตำแจ่วเนาะผู้เฒ่ามักเด้อ กะสีจังสีแล้วพี่น้องตลาดเช้าเนาะ เดี๋ยวลงไปจำปาสักสิให้ ป้าเพิ่นซิมไอ้บังขลามนะครับพี่น้องบังขลามอยู่จำปาสักคือสุดใจเลยพี่น้อง คือ แซ่บสุดเลยแหละ มันหอมบักพร้าวหอมกะทิเนาะเดี๋ยวเสียเพิ่นซิม เออพี่น้องหนังมาตะอาตะปือน่ะหนังที่ไปซื้ออยู่ร้าน อยู่อัตตปือน่ะมันแซ่บแห้งเลยพี่น้องร้านน่ะ อ่าเขาเจ้าตำแล้วก็เขาเจ้าเอาไปหมักหมักแล้วเอาไปตำเนาะแล้วก็ ไอ เอามาตากนะครับ มันมันมันแซ่บอ่ะพี่น้อง เบิ่งเราสิย่างไปไส
เมื่อบ่ทางเมือง
แม่นครับ มาซื้อตะสมตัวนี้ ทั้งก็จะเป็นพวกขายของยกแพ็คขายปีกก็ขายครับ พวกผักพวกหยังเนาะ เบิ่งกล้วยพี่น้องกล้วยข้าวกล้วยมากล้วยงามฮะ กล้วยน้ำว้า บักส้มงาม พ่อพ่อ
เหยียบว่าเขามุนว่าแต่ข้างหลัง
มาตะปากซองคนนี้พี่น้องปากซองแดนหนาว มันโลละสิบบาท บ่ทันได้เห็นเห็ดกระด้างเด้พี่น้องอยู่เซนแต่ว่าอยู่อัตตปืออยู่อ่าอยู่เซกองหลายเลยเด้พี่น้องเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบดเนาะถ้าเห็นก็สิซื้อเมื่อให้แม่อยู่สิไปซุปสู่เรากินไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิได้ลงจำปาสักละ
ต้องหนึ่งหาสีขาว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 กำ
ขาวขาวขาวกำปนกันได้บ่
ด้วย คนคน
แยกบ่อยากปนกันนะ
อาคนกันก็ได้
มันหอมก็กันเลยเนาะมันแบบว่ามันเผาอ่ะห้าสิบบ่แม่
อะ
ห้าสิบบ่
ด้วย
เออมันข้าวหลามแซ่บอืมเขาเจ้าเผาอยู่พุ่น
ขอบใจขอบใจหลาย
ใจขอบใจ
เผาสดๆเลยเนาะ
สดสดนี่ขอบใจเด้อ
โดย
อาโศกดี
โอเค
<laughs> พุ่นเด้
ๆสวยเด้อ
อ๋อเพิ่นขายน้ำ
เดี๋ยวหมอไป
โรงงานน้ำดื่ม
บริษัทไทยน่ะ
อ๋อ
กับน้ำก้อนน่ะ
อ๋อนั่นแหละ
Tell me,
สบายดี
don't tell me that they're gonna be here.
I know I know
ไปกันนี่เป็นยังไงเห็นมึงไหม
อันนี้ก็ตุ้ยก็บอกกับมาก่อนน้ำไปตุ้ยอยู่นี่
เออมากับพ่อเฒ่าพอน้ำไอ้พูดกับไอ้เอื่อยอยู่นี่กันอันนี้
สบายดี
ต่อ
นะฮะ
คนนั้นมาจากอุบล
โดย
เศร้าเศร้ารถเพิ่นมา
ที่มีบุญบ่หันมือนี่
มื้อแรกนี่มาบุญ
หมอลำบ่
เออทางเข้ามา
ลำเรื่อง
มีลำเรื่องเหรอ
หมอลำโอ้ย
โอ้ <laughs> ป้าสิได้เบิ่งหมอลำ
ที่นี่ไปแล้ว
มีหมอลำเรื่องมือแรก
เรื่อง
มีลำเรื่อง
เดี๋ยวตุ้ย อันนั้นบ้าน
ก็บอกนั่นคืออยู่นี่
บ้านไอโก้อยู่ไส
มาเลยโก้ทั้ง
ตลาดไปตลาดโลหะเขาข้ามเลยเด้อ ทางเขาข้ามไม่ค่อยวุ่นโล เออมาพอเพิ่นนี่เลยเออเออ
Hey, where's your picture? I don't see your picture, Three.
แค่ไหน
หมอลำเป็นเป็นหมอลำไปเลย
เออเออเออ
Oh, uh, let I poop talk to her then.
เออ
Oh, okay.
เออเออเออ
เพิ่น เพิ่นยังอาบน้ำอยู่
เออเออเออ
อันนั้นบอนบอนพักเพื่อนทำไมเขาเฮ็ดทันนี้เขาไปไหนหรอ
บอนพัก หมองเฮือนพัก
บอนเงินพัก guest house นะ
มีเฮือนพักนะ
นี่นี่
เป็นว่าตัวใหม่บ้านพักบ้านพัก
ตัวตัวใหม่นี่ ตัวใหม่นี่ได้หันเป็นบ่
ตัวใหม่นั่นนะ ไปทางไหน
ไปทางทางถนนมาทาง
เออแลนแลนซีเลยแลนเขาเลยเหรอ
เลยว่าบอกเมื่อเมื่อทางเขามาบอกเมื่อทางเขามา
แต่ก็แลนแต่แลนเขาไปเลย
ซื้อ ผู้ผู้ซื้อบ่ห้างซื้อหยัง
มองเมื่อมองเมื่อ
บ้านพัก บอน
เออบอลทางมองเมื่อ
หมอก
เออเขาว่าแค่ในอยู่หา เขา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 โก้เขามีที่ทำเยอะ
ชื่อหยังเลย โอ้
เลยค่อยเป็นเซา
เพิ่นเฮ็ดโรงงาน
Yeah, the park guest house.
น้ำพี่น้อง
ใหญ่กว่าเก่าเนาะ
โรงงานน้ำเพิ่นเนาะ ดอนตลาด บ้านดอนตลาดพี่น้อง
ไปอยู่มันไปอันนั้นไปอยู่เมืองท่า
แขวงจำปาสัก
บ่
ออกมาจากจำปาสักประมาณ
บ่บ่
เจ็ดแปดโลพี่น้อง ทางแยกมาเมือง สุขุมา
โอ้ยแต่สิไปม่วนให้ฉันสิไปม่วนให้
เออเออไปวันไปวันไปวัน
<laughs>
เพิ่นเศร้าแล้วเพิ่นว่า
ไป
ให้ไอ้ก็เออเศร้าแล้วเว้ยเศร้าแล้ว
สิพาต่อนี่แล้วไปด่าข้างหน้าเลยไปข้างหน้า
เศร้าแล้ว
<laughs>
เลย
เว้ยลูกเออเออโชคดีลูกโชคดีไป
เด้ยเด้ยสบายดี
เออเออ
ยะ
ถ้าต่อเมามื้อแรงนี่ก็เมื่อบ่ได้แล้ว
เออมักเรือนหลังนี้แหม
ตัวนี้แหละตัวนี้เฮือนเก่าจักปีของเอ้ยตุ้ยเฮือนตัวนี้ ร้อยกว่าปีเนาะเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดหยังเลยเขาเจ้าบ่ให้
ดีแล้ว
แปลงบ่ให้หยังบ่มีคน
มีแต่มีแต่มาบำรุงมัน
ยาก
take care มันเท่านั้นล่ะ
เขาเจ้าเอิ้น Heritage House เลย
เรือนโบราณ
เนี่ยเข้าไปในก็ได้เลยเด้อ
วันนั้นเนี่ยมันเบ็ดตกก่อนมันเย็นๆก่อน
อย่าเวลาให้มันเล่นมัน
ข้างในคือสิเป็นแบบเป็นตาอยู่แบบโบราณอะ ไปทางไหนก็โรงบาล
ไปไปเลย
ซื้อ
ไปหนทางเขาเข้ามาหาอะไรก็มือขวา
โอเค
โอ้ There's nobody living in there, is there?
บ้านดอนตลาด มาแลงสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ลำเรื่องครับ พาลุงเผยมาเต้นหน้าร้าน
เออ
ไผสิพาไผไป จับเบียร์แก้วนึงไปเฮ็ดติเมาเลยต่อ ซี่อยู่แล้วก็จะกันคือสิคอมเมนต์คักเลย มันเมื่อยเด้ จับแก้วเบียร์มือหนึ่งสามคนเลย
โอ้ลัคกี้ขนาดน้องน้องมาถือกันนั่นถือมือนั่นเลย
บ้านดอนตลาด
เออใช่เพิ่นเอาเงินเงินคนสาวนะ
ถูกมื้องานเขาเจ้าเนาะโชคดีอะ
เออถือมางานก็โชคดีขนาดว่า
แล้วก็เจ้าก็สิว่านักเลงนักเลงห้าสิบพันบอกคือนักเลงเศร้าพันสองคนอยู่ทางหน้าเวทีมาแล้ว
มื้อจัดงานเขาเจ้า
บอก
วันพัก
เออ เพราะว่าเจ้าดูตุ้ยดีมันมามาละ
บ่
มาสองคนแม่เลย
Yeah.
โอ้
พวกนั้นบ่มีเงินน่ะบ่มา
Next week. It's a surprise. She said it will be a surprise. Don't tell them.
ไปที่ออกไปเขาเลยเนาะ
ไปเอาเครื่องไปไว้ก่อนบอก
เออไปเลยอย่า
บ่
อย่าอย่าไปไปเศร้านั่นบอลอยู่
ไปโรงพยาบาลกันบ่
Yeah.
เออ
Okay. There.
เพิ่นมาหยังนี่ครับลุงเรือนเพิ่
ฮะ มันอยู่นี่
เฮือนแล้วดิ
นอยู่นี่บ่
เออเฮือนอันนั้นเฮือนแม่เฒ่า
อืม
แล้วพวกเฮือนอยู่นอกเพิ่นแล้วก็มีหานค่ำก็เมียเรา
อืม นี่คือเป็นทางคอนกรีตลุง ฝั่งนั้นคือเป็นทางบวก
เออไปตัวเนี้ย
งบบ่พอ ทางนี้ทางคอนกรีตบักหนาหนึ่ง
นี่ว่าตลาดน่ะ แม่นติ
แล้วเขาสิอันนั้นทาอันนั้นพวกหมอลำหมอหยังเขาเฮ็ด
บ่มีตลาด anymore เด้ที่มัน concrete ไว้
มีตลาดอยู่ในพุ่นน่ะ
นี่บ่แม่นงานวัดบ่ข้างหน้า
คือสิเป็นงานวัดเนาะ
งานงานพวกนี้แหละแหล้วพวกบุญนี่แหละเขาสิเฮ็ดไว้
ด้านไฟแค่นั้นเด็กๆเด็กป้ายนะข้างๆเบื้องซ้ายเห็นบ่
อ๋อ บุญอิหยังนั่นน่ะ เดี๋ยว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 อ่านไว้ก่อน
พูดยัง แม่งติฮะ Yeah.
ฉลองสำ
อ่า
ฉลองอิหยังนั่น
งานฉลอง
เส้นทาง
โอ้เส้นทาง เดินทางดี
เป เปตง เส้นทางเปตงอิหยัง เส้นทางคอนกรีตแม่นบ่ เขาเจ้าเอิ้นหยัง
ย่าฉลองทางใหม่นั่นนี่นะ
อ๋อเขาเจ้าฉลองหนทาง
อันนี้
อ๋อ
อันนี้เห็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เปิดหนทางใหม่กับฉลอง
ฉลองหนทางคอนกรีต
โอ้ตอนนั้นน่ะแม่นบ่
ฉลอง
ว้าว มีลำเรื่องด้วยนะฉลองหนทางคอนกรีต ไทยไทยกะสันไทยฉลองอยู่เบิดปีสั่น
โอ้ติ๊บเขาตัวนี้โอ้ติ๊บเขาติ๊บงามเว้ยเห็นบอกหันนะ
แต่ก็ยังเขา
โอ้กระแตบงาม
เอารอแล้วแมลง
อ๋อ มาหม้องมาถึงมื้อเขาฉลองทางคอนกรีต
อือฮึ
เขาเจ้าเอิ้นทางอิหยังวะอยู่นี่วะ เปตง
มาแกงบอลลูน
One more, one more in front of this truck. Yeah. You put not there in here.
มาแกงมาแกงมามาโอ้เฮ้ยอันนั้นลิ้นลิ้นมักเต้าอ่ะ
เบิ่งอยู่ทางหน้าเฮานี่ล่ะ
คาสิโน
แม่น
แมลง
เล่นคาสิโนมาแลงเขาสิ
เออคาสิโนแมลง
คาสิโนน้อยมื้อแลง
เขาสิมาคาสิโนหน่อยคาสิโนคันทรี
Yeah.
เอาเอาเงินค่าน้ำมันคืนเสียคืน
คาสิโนคันทรีนั่งตั้งเล่น
Yeah.
ตั้งหน่อยเด้
No no age limit อีก
ตั้ง เลย
เล่นน้ำเต้าปูปลา
นี่ดินี่ดิตลาดต้องเอามาย่างกันนี่
เป็นว่า
นี่ดิตลาดนี่
อ๋อเออนี่นะตลาด
โอ้ยอย่างตัวนี้เด็ดตัวกล้วยมันเขายางน้ำกล้วยงัวเดือนดุย
นี่เด็กงัวเต็มเลยป๊าดขี้เหงื่อโอ้โนว้าว
อย่าเลิกแล้ว
อืมนั่นเบิ่งอีกแล้วพอนี้แม็ก
อย่า
Not this one though. บ่แม่นตัวนี้ติ Yeah, not this one though.
แล้วเลาะเบิดแล้วพอนี้แม็กกูตลาดน่ะตลาดนาหนาวังเก่าแล้วก็เลาะ
อือฮึโอเค
แล้วก็ถ่ายคลิปลง
อือฮึ
พนักงานยังพนักงานยังจะการเป็นมีแต่งัวแล้วมน
ม่อนเลยดี
มนเลยดีมนเลดี้
ป้ายไหมแสดงว่าโรงแรมใหม่
อือฮึ
เป็นไปเฮาแบบแบบคือว่าข้าวเปียกแซ่บแซ่บเนี่ยมันเป็นข้าวเปียกแซ่บแต่ลูกน้องชายเจ้าก็ได้เข้าห้องน้ำเวเข้าแล้วเด้อตุ้ยเอ้ยขนาดกินข้าวเปียกเข้า I know twice อะบ่แฮมนะ
คือมีงัว
มันจะเข้าไปนอนแถวนั้นบ่
งัวมันออกจากเฮือนพักก็คือ
เพื่อมันจะได้เงินฝากนำ
Yeah. มันได้เปิดแอร์แล้วมันก็ออกไปตัวนี้บ่ตัวใหม่บ่แม่นตัวใหม่นะตัวนี้นะ
ม่อนเลยดี ไม่อยู่บ่
เบิ่งคือใหม่อยู่เด้นี่
บ่ได้ใหม่นะมีตัวใหม่ในนี่นะ
เบิ่งตอนนี้ก็คือสิใหม่แล้วล่ะ
จนลุงแม็กเราอ่อนตัวใหม่ตัวนั้น
มี Wi-Fi นำได้รถจอด
รถจักร
รถจอดรถถามบ่แม่นเพราะว่ามันหลายปีแล้วใช่ไหม
บ้านดอนตลาดเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักเป็นเทิงเมืองอยู่ในเมืองเลยครับพี่น้องเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักไปเบิ่งห้องพักกันครับ
เราเรา
เป็นนี่แล้ว
ไม่ดี
เออเนี่ยมันค่ายเชียง
Yeah, yeah เราเก็บห่านไว้
เออเนี่ยล่าสุดเลยเรื่องเจ้าของมันจะหลายปีโอ้เราหอยโอ้ยแห่งสิบห้าปี
ต่อมีแต่ตัวนี้ได้ไหมสุด ว่าจังได
แล้วแต่ผม
มีแต่แล้วแต่เลยเลยแหละยิ้มเลยเลยกูแล้วแต่นี่
ได้เบิด
หาฟัง
Okay, decent.
Yeah, I I I just have to check the website.
Okay,
โอเคผมเจ้าของเอง
Yeah, เขาของแอร์
เออไปไปเช็ครถผมปล่อยไว้
มันบ่มีแอร์จะเฮ็ดหยังให้พี่
ใช่
อย่าเฮ็ดจะเฮ็ดรถเฮ็ดหยังหั่น
โอ้ก็ไฟไฟเลยฟัง
ไอ้ติ้งไม่เฒ่าเจ้าได้ไปถามหั่นแม่นบ่
โอ้ตลาด ความใส่
มีมีผู้หนึงน่ะผู้หญิงน่ะใส่สูท
ด้วยกันนะ
โอเค
บ้านป้าบ้านเฮือนอยู่ไส
ค่อนข้างเฮือน
บ่
แมนขากคัดหลังว่านั่น
ข้างนั่น
เออ
สองห้องนี้เลยบ่ แอร์หมด โอเค
เดี๋ยวเอาของลงก่อน
โอเคมันบอก
โอเคดิ
โอเค
โอ้จะได้สีพิงค์เขาได้สี
อ่าพี่น้องมาฮอดร้าน แนวกินเนาะเขาเจ้าใส่ รถเกี่ยวเบิดเลยพี่น้องเนี่ยทางสิไปซุปเปอร์มาเนาะ ร้าน แสงจันทร์ครับร้านอาหารแสงจันทร์หิมแคมทางเลยเนาะ โอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเบิ่ง ลุง เพิ่นพามากินข้าวเนาะ เพลงลาวน่าจะบ่ติดลิขสิทธิ์นะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็พาลุงมาเนาะ พาลุงมายามพี่น้องเพิ่นนะครับ มากินข้าววันแรกเขาสิพาไปเบิ่งลำเรื่องพี่น้อง เขาเจ้าฉลองงานกฐินเขาเจ้าเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับ โอ้แดดแห้งจนแสบตาเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย